มาพบเจอกันนะคะ ในจองเรียนของรักของหวงนำเหรียญ ที่เหมือนเหมือนกันมาให้ทุกท่านได้รับชมแต่ก็เปลี่ยนปอโซ่นะคะปอโซ่ไม่ได้ซ้ำนะคะ แต่ลองสังเกตเลยปอโซ่แต่ละปอโซ่ที่นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชม ไม่ได้ซ้ำปอโซ่ ฉะนั้นก็ถือว่ามันเป็นคนละเรื่องคนละราวกันนะคะ เหรียญพศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้าซึ่งติดหนึ่งในห้าของเหรียญหายากเหมือนกัน แต่ไม่ทราบเพราะเหตุผลอันใดที่ว่าราคายังไม่แพง ยังหาได้เลยนะคะ ไม่ได้แพงมากมายที่จริงพอโซ่ที่ ติดหนึ่งในห้าน่าจะมีราคาแพง เหรียญห้าบาทพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็ไม่ได้ผลิตหลายแบบ พอโซ่อาจจะล่างเลื่อนไปเลยนะคะ อันนี้ยับไอจัดๆเลยอ่ะ ถ้าพูดถึงความสวยก็สวย การผลิตของเหรียญนี่ก็ผลิต มากเหมือนกัน รองมาจากเหรียญพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ผลิตยี่สิบเก้าล้าน หกแสนหนึ่งพันห้าร้อย <coughs> ขอโทษค่ะ ยี่สิบเก้าล้านหกแสนหนึ่งพันห้าร้อยก็ถือว่ามากนะคะ ผลิตมาก ถ้าว่าเอาไปขายราคา เขาก็ตีราคาให้อย่างน้อยจากการไปศึกษามาจากโน่นจากนี้หลายๆตี ราคาที่จะนำมาขาย อย่างน้อย ถ้าใครมีก็ต้องเก็บไว้ให้ครบปอโซ่ไม่ว่าปอโซ่ไหน ถ้าต้องการจะให้มีราคาจริงๆก็ต้องปอโซ่ที่ติดอันดับหนึ่งสองปอโซ่สองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันห้าร้อยสี่สิบหกนั้นถึงจะ ต่อรองราคากับผู้ซื้อผู้ สะสมได้ว่าเราเอาราคาสักเท่าไร เพราะมันเป็นปอโซ่ที่ห้าอยากสี่ศูนย์กับสี่หกซึ่งช่องเรียนของเราของว่วงไม่ได้ มี ช่วงกลางวันที่ทำคลิปเสียงอาจจะรบกวนท่านผู้ฟัง มั่งนะคะไม่ตีทำปลื้อกลางคืนไม่ค่อยได้ ลงคลิปเพราะว่ามันมืดเสียงไกวเชงก็ทำไม่ร้อยกลางคืน <laughs> ทำกลางวันดีวะ เพราะว่าเราเห็นชัดเจนว่าแม่จะนั่งในตีที่ว่าไม่ค่อยแจ้งเท่าไรแต่มันก็ยังชัด เหรียญนี้ตันมีแล้วไหมคะ แต่ว่ามีแล้วก็ไม่ใกล้ก็เก็บถ้าใกล้ได้ รอยนึงก็อยากใกล้ดีวะ เพราะราคามันยังไม่เป็นที่ ถูกตาตรงใจของคนใกล้ เหรียญนี้เป็นเหรียญพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าก็ ไม่ใจว่า อีโซยสักเท่าไรนะคะก็ถือว่ามี คุณค่ามี การน่ายาก หนึ่งในห้าเหมือนกัน แต่ถ้าตามราคาอย่าตามเพราะว่ามันไม่แพง ตอบสั้นๆว่าไม่แพง สำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะคะมีอะไรก็ ตีชมกันได้คอมเมนต์มาได้ ว่าปนันปันนี้เพราะว่าช่องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่เก่ง เป็นช่องที่ฝึกหัด เพิ่ง ได้ลงเรียนไม่นานที่แต่ก็เป็นปีแล้ว คนติดตามอาจจะเป็นปันว่าจริงแต่ว่าเวลาในการรับชมได้นิดเดียวเลย ไล่ตานไม่ต้องอิจฉานะคะ เพราะได้เวลา แต่เดียวทำกันไปสักห้าปีก็ไม่ผ่านกด YouTube ไม่ต้องห่วงไม่ต้องมาอิจฉาจองนี้แต่ถ้ามาเอ็นดูเอ็นดูได้นะคะเพราะเป็นช่องที่ว่า เพิ่งทำ ยังไม่มีความชำนาญแต่ว่าการค้นคว้าหาความรู้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าใช้ได้เพราะว่าคนไม่ยึด อะไรสงสัยก็ไปตรงก็ไปกลก็ไปห้าก็ไปดูไม่ได้เชยแล้วก็ไม่ได้ลงคลิปโดยความไม่ตั้งใจนะคะ ลงคลิปแบบตั้งใจตั้งใจทำจริงๆก็ให้ทุกท่านเข้ามาสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ในช่องนี้มั้งนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ